อยากได้อะไรก็ยกเอาเลยค่ะ
เจ้า
ตู้เย็นก็ยกเอาเลยแบบนี้ เอาน้องแมงทับภูจะมาเอาที่นอนนะคะ
มาเลยคนกลับบ้านอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะเอาไปเลยค่ะแม่ของเขานั่นแหละ
ไปพูดไหนเออมีอยู่กันเลยนะวันนี้
อืม ของเขาค่ะเอาไปเลยค่ะ
แกเอาก็ได้วะ
เปรี้ยวรถ
ยืนถ่ายมีดหัวเจ้าของมีด
อืม จะได้ไม่รกบ้านที่ จะได้ ของเขาให้มันไปอยู่บ้านเขานั่นแหละดีแล้ว นะยังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว
อ้าวลงบัดนี้เตรียม
โอเคค่ะไปค่ะ
ที่พักเก็บไว้อาหาร
ค่ะ โอ้พ่อใหญ่ต่อ
ทำเป็นมาได้ครับ มาต่อไป ง่ายไปดูกัน
อ้าวแมงตะพูทำไมเดินไปตัวเปล่านี่ไง
อ่าเบาเบาเบา
ให้มันไปเตรียมไปพักปู
มาถืออะไรก่อนมาถือชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปด้วย
เอาไปเตรียมผ้าปูปะ
มันมีไหมมันมีของเล็กของน้อยอยู่ไปเอาไป
อ่า
ไปไปถือไปถือไปลูกเอาโอเคนี่เขาหมดเออ
โลกทันที
อะไรไม่มีเหรอ
อยากให้โลกกว่านี้ก็ตู้เย็นเอาไปด้วย
อะไรอย่างอื่นไม่มีเหรอ
ตู้เย็นตอนนี้ก็คือต้องยกเองนะฮะ
อันนั้นของคุณพอลลี่ค่ะ
เหรอ
เออ
โล่งแล้วพี่เฟื่อง โอ้โหดีใจด้วยนะคะบ้านพี่เฟื่องโล่งแล้วขอบคุณห้าร้อยไลค์นะคะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะยี่สิบสี่ท่านรับชมอยู่ด้วยกันนะคะ
ไปไม่ให้ใครฝากอะไรแล้วบ้านมันรก
เปรี้ยวอยู่กับแม่เฟื่องค่ะเด้อเดี๋ยวแม่มา บ้านน้องแมงทับภูก็จะกางที่นอนแล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนนอนเป็นพอเป็นพิธีนะคะเป็นพิธีทางอีสานเนาะ พิธีทางอีสานโอ้ยค่อยลืมเปลี่ยนกางเกงด้วยนี่ จ้า จ้าเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นประเพณีทางอีสานค่ะเพราะ แล้วก็จะมีการนอนนะคะนอนพอเป็นพิธีค่ะ อ๋อได้เตียงมาแล้ว
สายไฟสายไฟตามหน่อยตามหน่อยนะครับเดี๋ยวทั้งพวงเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่มีวิบวับวิบวับ
เป็นที่นี้ผมก็ไปช่วย
เอาพูดที่นอน
โอ้ย เอาเอาเข้าไปทางไหนพุ่นละวะเนี่ย
เฮ้ยเราเราเอาโครงมากรอบก่อนไหมครับ
เตียงของน้องแมงตะพูกันครับ
หุบได้นะอันนั้นนะหุบได้ เตียงอ่ะตัวเตียงอ่ะเออ
ใส่ มาไว้ อันนี้หุบได้ป่ะ
จ้า
หกได้นะครับหกได้
หุบได้
ล้มอยู่บ่
ซุบเอาเลยบ่
ครับตอนนี้นะครับก็ที่นอนนะครับ
อ๋อ เตียง
เตียงนอนนะครับ
กล้องเราอยู่ไหนอ่ะ
ของแม่น้ำภูก็ได้เข้าเอาไปไว้ในบ้านแล้วนะครับ
ลืมกล้องตัวเองนะพอดีไปช่วยยก
นะ ครับผม
เตียงนอนที่นอนของน้องแมงมาเข้าบ้านนะครับ
ค่ะ
นะฉลองบ้านใหม่นะครับ
แล้วเพิ่นก็จะกางแล้วก็นอนเอาเป็นพอเป็นพิธี
หมอนข้างเอาใครครับเอาพี่ชัยได้ไหมฮะ
เอาอันนี้หล่น
แต่ละคนใช่ไหม
เดี๋ยวลงเก็บแต่ว่าเอา เอาผ้าไว้นอน ก่อนจะนอนก็ต้องกาผ้าก่อน เอาขาหน่อยดิล่ะ
คุณนี่แหละขามันหัวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็คก่อน เดี๋ยวเลยผ้าเอาเอาผ้ามาเช็คก่อน
ออกทางถนนนี่แหละออกอ่ะจ้า
อ่า
เนี่ย
เอาใส่
ทิศตะวันออกอยู่ทางถนนค่ะ
มาแล้วสักวันนี้เสียตัวนี้ไหม เฮ็ดแล้วนะมันแล้วเอาเข้ามานะมาประกอบ
อืม
เอามาเสียทางใน เอามาประกอบกัน
เช็คข้างนอกนี่แหละดีละ อย่าไปเช็คข้างในแม่มันคุณ จับหนึ่งเสร็จแล้ว เช็คดีๆยายนี่คือเจ้าของ เช็คอยู่เช็คอยู่
กำลังเสร็จกำลังเสร็จ
ออกเคลื่อนตัวนี้โอ้แม่งแต่ผู้ออกเคลื่อนไหม เหลือตั้งแต่ผู้เหลือตั้งแต่เจ้าสาวอย่างเดียวบัดนี้
เดี๋ยวเครื่องทำความสะอาด
ที่ฝากพี่เฟื่องไว้ได้เอามาเข้าบ้านใหม่แล้วนะคุณ
ก่อนหน้านี้ฝากที่นอนไว้กับพี่เฟื่องบุญชู
แม่ทิศเพชรฝุ่นนะฮะ อ้าว เราไปดูกัน
หันเข้าไป
แม่ก็ยังหนุ่มๆอยู่เนาะ
ฮะ
แม่ยังหนุ่มๆอยู่ยังสาวๆอยู่ คุณแม่ยังสาวอยู่นะคะนี่นะคะ คุณแม่
เอา
คุณพ่อ
มาที่นอนมา
พ่อนะคะใส่พ่อนี่คุณพ่อน้องแมงก็ตัวเล็กเหมือนพ่อ
แม่งครับผู้
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
ทำซะก่อนจนกว่า มันแล้วพิธีซะก่อน
เออแม่
เออแม่นะผู้ครับ คุณจะ
แล้วไปที่เปิดประกวาดเลย
เปิดเลิก นอนกับผมใช่ไหมฮะ
แล้วพิธีแล้วแล้วแต่
โอ้ไม่นอนก่อน
แมงหมอนมายัง
เออ
หมอนมาหมอน
ให้ใครนอนให้พ่อกับแม่นอนก่อนบ่ ให้พ่อกับแม่นอนก่อนบ่ค่ะถึงจังไดให้เจ้าของเขาเจ้านอนเลยบ่
อ่า
พร้อมกันจบ
เฮ้ย
จบที่เดียวนะ
ต้องจะของบ้านแล้วนอนไหม ขึ้นบ้านไหมครับมันแต่งงาน
พอดีครับ
เอา
ใช่ครับเพราะมันเป็นชุดของมัน
มันมา
ใช่แล้ว
ขึ้นบ้านนี้มันแต่งงานเด้
ว่าว่าขาดเจ้าสาวอย่างเดียวอยู่ว่ะ
ที่นอนโอกาวา
อ่าต่อไปก็เป็นผ้าปูนะครับตัวนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
จ้า
โอเค
ดูเลยครับดูสวยๆเลยนะครับ
โอเคอุ๊ยเย็นนะนะครับ เข้ามาเย็นเย็นเย็นมากเลย
นอนตัก
บ้านเย็น
แอร์ไม่ต้องเปิดเลยนะแอร์
บ้านเย็นนะครับ
เพราะว่าลมมันหนาว
โอ้ผมนี่ขนลุกแล้วนะ
แอร์นี่แทบจะไม่ต้องเปิดเลย
ไม่ต้องเปิดครับ
ไม่ต้องเปิดเลย
ไม่ต้องเปิดแอร์เลย
โอ้นะครับ พวกเราสัมผัสถึงความเย็นนะครับอ่า
แอร์นี่ติดไว้เผื่อมันร้อนนะ
โอ้แน่นอนครับหน้าร้อนไม่เหลือครับ อ่านะครับก็พ่อแม่ของแมงทับภูก็นะครับมาช่วยประกอบเตียงนะครับ
อย่างนั้นมา
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเนาะพี่หนูนาครับเนาะพ่อแม่ก็มา
ค่ะหาอะไรมาเทิร์นขึ้นอีก
มันต้องเอาเก้าอี้เอาถุงมาวางมันนี่
ค่ะ มา turn ขึ้นอีก
นี่ครับ ก็
ไปแมงมาหมอนมา
แมงทับภูไปไหนอะ
พ่อกับแม่แมงตะปู
แมงตะปูหานอน
น้องแมงตะปูก็จะนอน
ที่นอนชุดที่นอนนี่ฝากไว้กับบ้านพี่เฟื่องบุญชูนะคะ เพิ่งเอามาเนาะ
ความอบอุ่นของ
นี่ดูบ้านน้องแมงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หันหัวไปทาง
เหมือนเหมือนรีสอร์ทไหมพี่
หันหัวไปทางทิศตะวัน
เหมือนรีสอร์ทเนาะ
เหมือนรีสอร์ท
ก็สีหวานมาก
คล้ายๆรีสอร์ทนั่นแหละถูกแล้ว
สวย
อ่ารีสอร์ทก็นอนตรงนี้
มาก็มา
นอนเสร็จก็เข้าตรงนี้
เหมือนรีสอร์ทเลยอ่ะเหมือนไปพักรีสอร์ทจริงๆเลยนะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ทรงตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นห้องขึ้นเตียงครับ
อ่าแมงทับภูใครนะ
เท่ากันอีก
ยัง
ยัง
ยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอเอา
ยังหาไม่เจอ
อย่าเด้ออย่าเด้อหัวแตก
ไม่แตก
เนี่ยยับตัวมาแล้วเลย
น้องแมงจะหาเจ้าสาวไหม
อ๋อไม่แล้วครับ
เหรอ
มีเพื่อนนอนหรือยังพี่
มีเพื่อนคนนี้
คุณมองผมอย่างนี้สายตาอย่างนี้แสดงว่า
ถ้าไม่มี ไม่อะไรหรอก
คุณคุณชอบผมใช่ไหม
สองพอดีเลย
เออเอออ้าว
สาราพ่อกับแม่
เอาสายล่ะสายล่ะ
เอามาตัว
ผ้าห่มนี้แล้วยังผ้าห่ม
ให้พ่อกับพ่อกับแม่นอนพ่อเป็นพิธีให้เพิ่นมานอนเป็นพิธีให้คำอ่า
คำคูณ
คำคูณ
เอาเอาพ่อแม่มาเป็นอ่าเขาเรียกไงอ่ะเป็นพิธี
ค่ะ
ตัวไหนตัวนี้หมอ
มันก็สิปิวบ้างสิเมืดมือล่ะค่ะ เพราะว่าลมบ่เป็นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวมันก็สิอยู่สิล่ะ
มามาเอาตู้มาเนี่ยแดน
เอา
มาเอาตู้เพิ่มเอามา
เอาเลยบ่
เอาเอา
เสร็จแล้วนะคะปูที่นอนเสร็จแล้วรอพ่อกับแม่มานอนให้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมอยู่ด้วยกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยูทูบเบอร์บ้านกกอกทุกช่องเลยนะคะ พี่น้องค่ะกกอกสเตชันน้ำเด้อค่ะหนูหน้าพาไปดูน้ำค่ะ มาบ้านมาเอาบุญบ้านใหม่น้องแมงทับผู้ค่ะ เอาประเพณีง่าย ๆนะคะ เอาง่ายๆ เอาเลือกสะดวกตามสะดวกนะคะ